เอาล่ะก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคน วันนี้ก็อยู่กับโคบี้ โคบี้จะมุ่งหน้าสู่ New World แล้ววันนี้ความอันตรายความโหดที่กำลังรอโคบี้อยู่ จะเป็นยังไงจะมันแค่ไหนก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วไปรับชมกันเลย เฮ้ย น้องๆคนไหนกำลังมองหาร้านเติมเกมคุ้มๆ พี่แนะนำร้านนี้เลยครับ ลีซิกช็อป ร้านบริการกด game pass map ต่างๆ ในราคาที่โคตรถูก ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy และ map อื่นๆ อีกมากมาย ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันในราคาที่โคตรถูกเพียงแค่ หกสิบ บาท แล้วยังมีบริการอื่นๆ อีกมากมาย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป ถ้าหากใครกำลังเล่นเกมอยู่แล้วเครื่องค้างเครื่องกระตุกบ่อยๆ พี่แนะนำแอปนี้เลยครับ Nox Cleaner แอปนี้จะช่วยให้โทรศัพท์มือถือของเราลื่นมากยิ่งขึ้น ในตัวแอปก็จะมีฟังก์ชันเคลียร์ขยะ ช่วยลบขยะออกจากมือถือแก้ปัญหาพื้นที่ความจำไม่พอช่วยโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยทำงานไม่หนัก แล้วถ้าใครเป็นสายเกมเนี่ยฟังก์ชันนี้ช่วยได้เยอะเลยครับ เพิ่มความเร็วเกม ช่วยปิดแอปที่กำลังทำงานอยู่เบื้องหลัง ช่วยให้มือถือของเราตั้งใจ run เกมได้อย่างเต็มที่ ช่วยให้เล่นเกมได้อย่างลื่นขึ้นไม่ค้างไม่กระตุก แล้วถ้าโทรศัพท์มือถือของใครแบตลดเร็วๆเนี่ยฟังก์ชันประหยัดแบตเตอรี่ช่วยได้เยอะมากๆเลยครับ ฟังก์ชันนี้จะช่วยสแกนและปิดแอปที่ใช้งานพลังงานที่เยอะๆทำให้โทรศัพท์มือถือของเราแบตลดช้าลง ถ้าหากเพื่อนๆน้องๆคนไหนสนใจแอปที่จะทำให้โทรศัพท์มือถือของเราลื่นมากยิ่งขึ้นอย่างนี้ให้เข้าไปที่ Play Store และพิมพ์คำว่า Nox Cleaner ใครไม่สะดวกเข้าไปที่ Play Store กดที่ลิงก์บนสุดของใต้คำอธิบายผมได้เลย ติดตั้งเสร็จแล้วอย่าลืมมาให้ ห้า ดาวกันด้วยนะครับ เอาล่ะก็สวัสดีวัยรุ่น New World ทุกท่านกันเลย อยู่กับผมโคบี้ วันนี้โคบี้ก็จะมุ่งหน้าสู่ New World แล้วนะฮะ เออ ก่อนจะไป New World ฮะ เราก็ต้องมาฟาร์ม เช่นเคย โคบี้ตอนนี้เลเวลห้าร้อยเก้าสิบแปด แล้วนะครับผมอีกร้อยกว่าเวลโคบี้จะไป New World ได้แล้ว ช่วงนี้โคบี้ก็ต้องขยันฟาร์มหน่อยนะ ถ้าไม่ขยัน แล้วก็เวลไม่ขึ้น โอเค อย่าพูดมากเลยดีกว่าเดี๋ยวขอตัวไปฟาร์มก่อนละกันนะครับผม ฟาร์มมาสักพักครับผมบอสก็อดเอเดลมันเกิดเว้ยคือก็ขอฆ่าหน่อยละกันเผื่อจะได้กระบองโพอะไรอย่างเงี้ย ตีมาหลายตัวแล้วกูยังไม่เคยได้เลยกระบองโพ โอเค ตีเข้าไป เราต้องเว้นระยะห่างกับมันนะ เพราะว่าเราโดนทีเดียวตาย ดูเลือดดิแม่งหกร้อยกว่าเองกู โอเคครับ ปาดเข้ามาให้เรียบร้อยให้โคบี้จัดการก็อดเอเนลได้แล้ว แต่ไม่ได้กระบองโพนี่สิแม่งเฮ้ยโอเคครับผม ช่วงนี้เหลือ อี เอ็กซ์ พี คูณสองอีกตั้งเจ็ดนาทีเราต้องรีบแล้วครับผมผมเป็นคนที่ เออต้องใช้ อี เอ็กซ์ พี คูณสองให้คุ้มไปฟาร์มกอดถัดไปกันเลยเฮ้ย มาแล้ว เกาะวอเตอร์เซเว่น เออ set spawn ก่อนนะงั้นจุด set spawn อยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อนี่งั้น set spawn ให้เรียบร้อย โอเคครับ โคบี้ก็จะมาฟาร์มต่อและเหลือ อี เอ็กซ์ พี คูณสองอีกหกนาที ทุกวินาทีมีค่า เออ อี เอ็กซ์ พี คูณสองนี่ ไม่ได้มาง่ายๆนะครับผมต้องหาโค้ดมาใส่ เดี๋ยวโค้ดจะหมดแล้วเหลืออีกไม่กี่โค้ดเอง เออ ต่อไปก็โคบี้ก็ต้องเติมเงินแล้วสินะ เออ สงสัยเราจะโคบี้ต้องไปเติม Robux มารอซะแล้ว โอเคครับ ตอนนี้หนุ่มโคบี้ของเราจะเลเวลเจ็ดร้อยแล้วครับ ผมขาดอีกเวลเดียว quest นี้เสร็จก็จะไป New World ได้แล้วเฮ้อฝันเข้าไปเลเวลเจ็ดร้อย ไป New World ได้แล้วครับ แต่เรายังไม่ไปไง อี พี คูณสองมันยังเหลืออยู่เว้ย เราต้องใช้คุ้มอีกตั้งเก้านาที อีกเก้านาทีน่าจะได้หลายเลเวลเลยแหละ โอเค เรามาฟาร์มกันต่อ ฟาร์มจน อี เอ็กซ์ พี คูณสองจะหมดเลย มาจัดการบอสก่อนไป New World ดีกว่าครับผมนะ ตอนนี้โคบี้เลเวลเจ็ดร้อยสามสิบแล้ว เฮ้อ เรามาตีบอสกันดีกว่า บอสตัวนี้เห็นว่ามัน drop ของด้วยนะ แต่กูจะได้นี่หรือเปล่าดิซีดวงยิ่งไม่มีอยู่ เออ ไอ้บอสหาได้ไปกระถึกเหลือเกิน อุตส่าห์อัพดาบมาโคตรแรง ตีไปตั้งหลาย skill เลือดไม่ลดเลย เงาละครับ ตอนนี้มันก็ใกล้เดี้ยงแล้วนะ ฟันเข้าไปปาดใส่คมๆเรียบร้อย เดี้ยงไปแล้วบอส ไม่ได้ของแต่งเลย โอเค แล้วไปเจอครั้งหน้านะครับบอส เดี๋ยวจะมาเอาของแต่งใหม่ รอบนี้ไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวว่างๆกลับมาเยี่ยมใหม่ โอเคครับผมได้เวลาไป New World กันแล้ว ขอแวะหน่อยละกันก่อนจะไป New World ครับผม กลับมาที่เกาะสกายเบียร์มาซื้อฮาคิสังเกต นี่ สวัสดีอูซอฟ อูซอฟทำไมมาอยู่บนนี้วะ โอเค มันไม่ให้กูซื้อ เฮ้ย บ้าหรือเปล่า ทำไมซื้อไม่ได้ล่ะเนี่ย มันต้องมีเงื่อนไขเออ โอ้โห กูต้องไปปรึกษา YouTube อีกแล้วสินะ โอเคครับ ตอนนี้รู้แจ่มแจ้งแล้ว โคบี้ต้องมาตีสี่จักรพรรดิแดงแชงคูดก่อนนั่นเอง เออ แต่ก่อนจะไปตีแชงคูดนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย โอ้โห เงื่อนไขก็เยอะเหลือเกิน ตอนนี้เราต้องหาปุ่มก่อนนะ หามาสักพักแล้วแม่งก็ยังไม่เจอ อ๋อนี่ปุ่มแรกเจอแล้ว ปุ่มที่สองจำได้ครับผม อยู่ตรงโขดหินตรงนี้อันนึง นี่ ต่อไปอันที่สามอยู่ไหนไม่รู้ โอเคครับผม ปุ่มที่สี่โอเค ปุ่มที่ห้าอยู่ตรงนี้เลยครับ นี่ใกล้ๆกันอ๋อฮะครบแล้ว แล้วก็มาตรงนี้ต่อครับผมนี่ แล้วเรากูจะอธิบายทำไมเนี่ย มาลงไปในท่อ เอ้ยไม่ใช่ท่อในรูนี่ เอาท็อตขึ้นมา เอาไปเผาบ้าน ไม่ใช่ เอาไปเผาประตู ประตูที่เกาะทะเลทรายครับผมนะ เออ โอเค เกาะทะเลทรายอยู่ทางไหนวะเนี่ย งง มาแล้วครับผมหลงไปหลายที่เลยล่ะ มา นี่บ้านเอียงๆหลังนี่แหละ เข้าไป แล้วก็เผาแม่งเลย เผาประตูนะครับ ไม่ใช่เผาบ้าน นี่ แล้วก็ทะลุเข้าไป เออเฮ้อแล้วก็เอาน้ำมนต์นี่มา ไม่ใช่น้ำมนต์นี่เป็นถ้วย โอเค แล้วเราก็ต้องไปเอาน้ำต่อครับผม มาแล้ว มาเอาน้ำที่ถ้ำมา ไม่ได้เจอลุงเลลี่นาน สวัสดีลุง ขอเอาน้ำหน่อยนะ เอาหนึ่งหยดพอแล้ว โบโอ้ได้แล้ว น้ำมนต์เก็บกล่องก่อนฮึบขึ้นยากแค่ โอเคครับผม มาได้น้ำมนต์มาแล้วเราก็ต้องไอเอาเอามาให้ไอ้เฒ่าคนนี้ที่มันกำลังป่วยอยู่ เอากรอกปากเข้าไปยัดเข้าปากไปเลย โอเค เสร็จ quest แล้ว ไปกันต่อครับผม เกาะบากี้นั่นเอง ทางนู้นเลย มาถึงแล้ว เกาะบากี้ไม่ได้มานานเลย โอเค แล้วก็มาคุยกับไอ้หนุ่มคนนี้ครับผมนะ และให้เราไปฆ่าใครก็ไม่รู้ อยู่ๆก็ให้กูไปฆ่าคน ใจร้ายเกินไปหรือเปล่าผมพ่อดม มาแล้วครับผมนี่ สวัสดี เอาตายแล้วว่ากระจอกแท้วะ โอเค กลับไปหามันก่อน กลับมาแล้วครับ แล้วเราก็ต้องเอากุญแจจากมัน เงื่อนไขตีแชงคูดนี่มันเยอะจริงๆเลย โคตรซับซ้อนเลย แต่ไม่เป็นไรครับผม เราต้องเอาฮาคิสังเกตก่อน มา กลับมาที่เกาะเดิมครับผม นี่ สอดใส่เข้าไปแชงคูดสวัสดี นี่เราสี่จักรพรรดิอะเหรอเหอ โป้ง มาออกมา ฟัน ฟัน ฟันทั่วแตก โอ้โห นี่สี่จักรพรรดิไปกระจอกแท้ สู้โคบี้ไม่ได้เลย ได้ดาบมาด้วยครับทุกคน ดาบหรือไม้จิ้มฟันวะเนี่ยเฮียดาบของสี่จักรพรรดิจริงๆเหรอวะเนี่ย กลับมาที่เกาะสกายเปียครับ มาคุยกับอุซอป ตอนนี้เงื่อนไขเราก็น่าจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เออ แค่ซื้อฮาคิสังเกตนี่มันยากจังเลยวะ โอเค จัดไปในราคาเจ็ดแสนห้าหมื่น คันคันมีเงินตั้งสามล้าน โอเคครับผมเราได้มาแล้วฮาคิสังเกต เอ้ย แจ๋วเกินไปมุ้ย โอเคครับผมนะไปตี God ก่อน God Thunder God Enel นั่นแหละ มาก่อนจะไป New World ขอกระบองโพได้หรือเปล่า ฟันเขาให้ ปาดเขาให้ โอ้โหดาบกูแรงเหมือนกันนะเนี่ย โอเคครับ ตอนนี้มันใกล้ตายแล้ว ปาดออกไม่ตายเกิด มาอีก skill เดียวโป้งเรียบร้อย โอเคครับผม มุ่งหน้าสู่ New World กันเลยดีกว่า เราต้องไปเกาะเอ่อคุกอิมเพลดาวหรือเปล่าวะ เอาล่ะตอนนี้โคบี้ก็เดินทางมาถึงเกาะ เกาะนี้แหละเกาะอะไรไม่รู้ครับผมนะนี่มาเอากุญแจ กุญแจไขสู่ New World กูเรียกไม่ถูกกุญแจอะไรไม่รู้ มันจะให้เราไปตีบอสคุสันนี่ เออ แต่ก่อนจะไปหาบอสคุสันฮะ ขอมาเอาผ้าคลุมก่อนเออโดฟามิงโก ขอผ้าคลุมหน่อยนะ ขอลองลาดดอกไม้กูเหอะ กูไม่ชอบผ้าคลุมสีดำเลย อยากได้แบบสีที่มันแบ๊วๆหน่อยอะไรเงี้ย เออตายเอาได้ เอาขอปุ๊บได้เลย thank you มากๆครับผมได้ผ้าคลุมมาแล้วไอ้เหี้ยง่ายจังวะ โอเคครับผม ไปเกาะน้ำแข็งกันต่ออ๋ออยู่นี่เลยใกล้ๆ มาแล้วที่เดิมเลย เราต้องเอากุญแจมาเสียบประตูโชคให้ประตูเปิด สวัสดีครับผมนะ ขอค่าหน่อยละกัน โคบี้จะไป New World แล้ว โอ้โห แม่งเอ้ยมันถึกเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน เราต้องหลบ skill โอ้โหชิบหายพูดไม่ขาดคำเลยมันตีกูแล้วครึ่งหลอดแล้วกูโดนสอง skill ร่วงเลยเนี่ย โคบี้กูต้องจุกแล้ว เออ โคบี้นี่สายจุกของแท้ บอกเลยไม่มีใครเอาโคบี้ลง นี่หลบ skill เป็นไงล่ะโคบี้ เออโคตรเทพเลยว่ะโคบี้กูหลบอีกเออหลบหลีกปาดเข้าไปนี่ ฟันจะตายแล้วครับผมนะ กูก็จะตายเหมือนกัน เฮ้ยไม่ไม่ไม่อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้ อีก skill เดียวผมร่วงแล้วเนี่ย ฟันโอ้ไม่ตาย ตายไปซะเรียบร้อยครับผม เสร็จภารกิจเรียบร้อย โคบี้จะไป New World แล้ว เฮ้ย เดินทางมาตั้งนานในที่สุดโคบี้จะไป New World ละ โอเค เกาะกลางมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย นั่งเรือไปดีกว่าครับผม เลือดเราน้อยบินไม่ไหว นั่งเรือไปไวกว่า โอเคครับ ตอนนี้โคบี้ก็อยู่เกาะกลางเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเค ได้เวลามุ่งหน้าสู่ New World แล้วครับผมนะนี่คือการไป New World ครั้งแรกของไอ้หนุ่มโคบี้ เห็นเขาว่า New World มันช่างโหดร้ายใช่ไหมโคบี้อยากเจอ รอ map โหลด โหลดนานจริงๆ เอาล่ะเลือกทหารเรือ มาแล้ว New World New World ที่เขาว่าโหดร้ายมากๆ การผจญภัยครั้งนี้ โคบี้ต้องเจอกับอะไรบ้างวะเนี่ยเฮ้ยเออ New World วะไม่มีใครอยู่เลย ก็กูอยู่ในเซิร์ฟวีเออ โอเคครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย ครั้งหน้าโคบี้จะเจอความโหดร้ายในโลกใหม่ จะโหดแค่ไหนจะมันแค่ไหนก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะ เราไปเจอกันวัยรุ่น